อันนี้ดูแสงสว่างจากไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ผมก็ลองถ่ายมาตอนกลางคืนนะครับผม เป็นไงบรรยากาศ อันนี้คือปิดไฟแบบมืดมากเลย อันนี้แสงจากหลอดไฟเท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้นะครับผม เป็นไงแผ่นจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับผม อันนี้ซื้อในราคาโปรโมชั่นก็จะได้ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ จากปกติพันกว่าบาท ทีนี้ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม แล้วก็สามารถสั่งซื้อใน TikTok ก็ได้หรือว่าทาง Shopee ก็ได้นะครับผม อันนี้ลองส่องไฟระยะไกลที่ทุ่งนาดูนะครับ ว่ามันก็สว่างไกลอยู่เหมือนกันนะครับผม เป็นไงบ้างครับ เหมาะสำหรับติดตามบ้านนะตอนกลางคืนดีมากเลย อันนี้ลองส่องดูต้นไม้ที่มืดๆ คือสว่างมาก แล้วก็สามารถเปิดได้ แปด แปดชั่วโมง มันจะมีให้รีโมทให้กดประมาณ สี่ หก แปด นะครับ เราสามารถตั้งเวลาได้ อันนี้ผมก็ติดตั้งไว้หลังบ้านนะครับผม ตอนนี้ผมก็ติดตั้งไว้แล้ว แล้วก็พอตอนกลางคืนมันก็จะสว่างเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องใช้รีโมทนะครับ ผมก็จะใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักตอนนี้ที่บ้านนะครับผม ตามรอบบ้าน คือเราจะไม่ต่อสายไฟแล้วนะครับ เป็นไงครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม อันนี้ก็ส่องไปตรงท้ายบ้านนะครับ ให้มันสว่างนะครับผม ก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วย